Hello.
Hello, Teacher Sam.
Oh, wow. Are you okay?
Yes.
Very good. Okay, today, like I said, firstly, we're going to start with your family. Okay? You're going to tell me how many members, family members, do you have in your family? So number one, who can we talk about? Number one, family.
Father.
Oh, father. Number two.
Mother.
Oh, mother. Number three.
Brother.
Brother. Wow, your brother. Number four.
Me.
Oh, you. Wow, he never forget himself.
I like apple.
And number You like apple. Wow, that was a nice sentence. And then we also talk about banana.
I don't like banana.
Oh, you.
การศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่วิถีคุณภาพที่ประกอบไปด้วยความปลอดภัย โอกาส คุณภาพ และประสิทธิภาพ ย่อมส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาของเด็กไทย ให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสม บ่มเพาะความเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญขับเคลื่อนประเทศชาติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1จึงขานรับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ดังนี้ 1. โครงการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา มีโรงเรียนเครือข่าย 3 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนบ้านนาคุรุราชอุทิศวิทยายน โรงเรียนบ้านดอนสัมพันธ์ และโรงเรียนบ้านสายปาหลายคุรุราชพดุง ซึ่งคณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ได้ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจแก่ชุมชนที่ตั้งโรงเรียนเครือข่ายดังกล่าว พร้อมตั้งเป้า โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากล สู่โรงเรียนยอดนิยมแห่งที่ 2 ของจังหวัดสกลนคร ในปีการศึกษา 2565 มีโรงเรียนเครือข่ายมาเรียนรวมกับโรงเรียนคุณภาพ 1 โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านดอนสัมพันธ์ มีแผนการจัดการชั้นเรียนโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา และโรงเรียนเครือข่าย ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 2 คน ครูจำนวน 22 คน บุคลากรจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 417 คน ห้องเรียนจำนวน 16 ห้อง ชั่วโมงสอน 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการดำเนินงาน ในปี 2564 ได้รับจัดสรรงบประมาณ 350,000 บาท ดำเนินการใน 3 โครงการ คือ 1. โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าในโรงเรียน 2. โครงการพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัล 3. โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านกีฬาฟุตบอล สู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพ ในปี 2565 ได้รับจัดสรรงบประมาณดังนี้ 1. งบลงทุน ก่อสร้างอาคารเรียน 318 ล/55 ก นอกแผ่นดินไหว 22,576,000 บาท 2. งบดำเนินงาน ค่าจ้างครูชาวต่างชาติ 2 อัตรา 480,000 บาท 3. งบประมาณค่าพาหนะรับส่งนักเรียน จำนวน 100 วัน 52,500 บาท โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ได้จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ปัจจุบัน มีการสร้างเครือข่ายการใช้ทรัพยากรร่วมกัน โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรสอนภาษาจีน จากโรงเรียนดงมะไฟวิทยา ได้รับบริจาคคอมพิวเตอร์ 25 เครื่อง จากโรงเรียนท่านารายวิทยา มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกีฬา ดนตรี ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียน 2. โครงการความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาประสิทธิภาพ การดูแลความปลอดภัยของนักเรียนและโรงเรียน โดยจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 พร้อมจัดทำคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์ระบบ MOE Safety Center ผ่านทางสื่อช่องทางต่างๆ ตลอดจนจัดกิจกรรมประกวดสื่อสร้างสรรค์ ความปลอดภัยในรูปแบบมิวสิกวิดีโอ เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดเข้าใจและเข้าใช้ระบบ MOE Safety Center
ฉันมีข่าวดีมาบอก เพื่อนเพื่อนทุกคน MOE Save มี Save You อยากบอกให้รู้ทั่วกัน ขอแค่มีแอปนี้แอปเดียว จะเที่ยวจะเล่นทั้งวัน สะดวกปลอดภัยไร้ความกังวล อยากให้ทุกคน นั้นลองใช้ดู แจ้งเหตุร้าย เหตุด่วน สายด่วนหรือโทรก็มี
ผลการดำเนินงานพบว่า90%ของบุคลากรในสังกัดมีความรู้ความเข้าใจในระบบ MOE Safety Center และทุกโรงเรียนในสังกัดดำเนินการตามตัวชี้วัดด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป มีช่องทางการแจ้งเหตุ และนักเรียนได้รับการคุ้มครอง ดูแลด้านความปลอดภัยอย่างรวดเร็ว และทันเวลา ดังเช่นกรณีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาโพคุรุราช อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร ระดับชั้นป.6 มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐาน ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และมีปัญหาสุขภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 จึงประสานสหวิชาชีพ โรงพยาบาลกุสุมาน เพื่อนำเข้ารับการรักษา เด็กได้รับการดูแลและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสกลนคร และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่น ปัจจุบันเด็กน้ำหนักลดลงจาก 160 กิโลกรัม เหลือ 130 กิโลกรัม สามารถใช้ชีวิตประจำวัน ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน และมีสุขภาพที่ดีขึ้น 3. โครงการพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ได้แต่งตั้งคณะติดตามผลการดำเนินงาน การติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน และลงพื้นที่ติดตามค้นหาเด็ก พร้อมใช้โมบายแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน และเว็บไซต์รายงานข้อมูล โดยข้อมูลจากการติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน จากระบบสท.ร่วมใจพาน้องกลับมาเรียน มีจำนวน 160 คน ติดตามพบตัว 149 คน คิดเป็นร้อยละ 93.13 ทั้งนี้มีการลงพื้นที่สำรวจเพิ่มเติม ตามนโยบายของเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรณีเด็กที่ไม่ปรากฏรายชื่อใน DMC และโครงการพาน้องกลับมาเรียน แต่มีตัวตนอยู่ในหมู่บ้านหรือชุมชน พบนักเรียนที่มีแนวโน้มออกกลางคัน 96 คน จึงประสานผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ประชุมหารือ และวางแนวทางป้องกันร่วมกัน พร้อมแนะแนวทางช่วยเหลือให้มีทางเลือกในการศึกษาต่อในระบบ หลักสูตรระยะสั้น และการประกอบอาชีพต่างๆ
อ๋อคุณแม่ได้ยินว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาทำกิจกรรมอะไรนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเราทำงาน
สอบครับ
ทำงานสอบ ปลายภาค
ครับ
เป็นไงบ้างสอบปลายภาค
ดีใจมากครับ
ดีใจมากคือทำได้
ครับ
อ๋อมีความสุขมาก
ครับ
ก็วางแผนอนาคตต่อไปยังไง จากที่เราได้กลับเข้ามาเรียนในระบบการศึกษาแล้ว โดยการเราเรียนกศน ครับ ลีโอมีความวางแผนในอนาคตยังไงบ้าง อยากจะเรียนถึงระดับไหน
ม.3ครับ
ถึงม.3ขอให้ได้วุฒิก่อน
ครับ
อ๋อได้วุฒิแล้วก็เพื่อไปเป็นใบเบิกทางในการประกอบอาชีพ อ๋อเอาสู้ไหม
สู้ๆครับ
เออ
จากการดำเนินงานตามนโยบายเพื่อสร้างความปลอดภัย โอกาส คุณภาพ และประสิทธิภาพ เป็นการวางรากฐานการศึกษาที่ดีให้กับนักเรียน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจ สร้างการศึกษาที่ดีมีความปลอดภัยและความสุขให้กับนักเรียน ด้วยความรัดกุม รอบคอบ รอบด้าน เพื่อจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพขับเคลื่อนประเทศชาติต่อไป